การนางสาวไทยเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ คือแอนได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง ตั้งแต่เข้ามาประกวดใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเวทีนอก แล้วมีความรู้หลาย ๆ อย่างที่อยากจะมาแชร์ แล้วก็มาพูดคุยกับทุกคน ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่เห็นคนที่มาประกวดแล้วแหละเป็นยังไงบ้าง
อุ๊ยตื่นเต้นแทนค่ะ เพราะว่า4 เดือนที่แล้วเองค่ะ แอนก็เป็นคนที่เข้ามารายงานตัวใช่ไหมแอนก็รู้ความรู้สึกเหมือนแบบ มันเหมือนเมื่อวานจริง ๆอะค่ะ แล้วเป็นกำลังใจให้ค่ะ รู้ว่ามันน่ากลัว
มีเกณฑ์ในการตัดสินของเราไหมคะที่แบบตั้งเอาไว้ว่าต้องประมาณนี้ถึงจะได้จะผ่านอะไรเงี้ยในบริบทของนางสาวไทยอะไรเงี้ย
คือแอนเป็นคนที่เชื่อว่าเราต้องเป็นตัวของเราเองใช่ไหมคะ เราเชื่อว่าสิ่งที่เรามีข้างในมันจะ impact คน แอนก็อยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ทัศนคติการพูดคุยอะค่ะ เป็นสิ่งที่แอนทุกคนก็รู้ว่าแอนชอบ ก็อยาก get to know everyone
แอนพี่ขอถามนิดนึงข้ามปีค่ะลงชุดว่ายน้ำแฟนๆแซวแซบข้ามปีเป็นกระแสดีแฟนๆชื่นชมอะไรเงี้ยแซบข้ามปีเลยใส่ชุดว่ายน้ำแฟนๆโอ้โหเนี่ยเธอแซบข้ามปีเลย
อ่า <laughs> อุ๊ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน
แสดงว่าปีนี้จะแบบว่าเป็นมีงานเรื่อยๆเลยไหมคะปีนี้
ใช่ค่ะ ปีนี้มีงานค่ะ ก็แน่นอยู่ค่ะ แน่นอยู่แต่ว่าเต็มร้อยทุกอย่าง แล้วก็สนุกค่ะ สนุกกับวงการบันเทิงมาก สนุกกับหน้าที่ Miss Universe Thailand ประจำปีมาก ๆ ค่ะ
ก่อนหน้านี้บอกว่าอยากเล่นบทนางร้ายไปมีคนเริ่มยื่นมาหรือยังคะสำหรับบทนางร้าย
แอนคิดว่าที่นักข่าวพี่ๆทุกคนที่แอนเข้าไปสัมภาษณ์ใช่ไหมคะแล้วให้แอนเป็นนางร้ายแอนคิดว่าไม่ผ่านเลยค่ะ <laughs> ไม่ผ่าน
เอาตกลงว่าตัวเองบอกว่าตัวเองไม่ผ่านแล้วเหรอ
<laughs> กลับมาดูใหม่แล้วไม่ร้ายเลยค่ะ
แสดงว่าเดี๋ยวต้องไปเรียนก่อนไหมหรือยังไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะแอนคิดว่าถ้าแอนจะเข้ามาเป็นนักแสดงแอนจะทำให้เต็มที่แล้วก็จะทำตอนที่แอนเชื่อมั่นในความสามารถของแอนค่ะก็อยากจะเรียนเพิ่มแล้วก็เสริมจะได้ลุยเต็มที่
หลังจากนี้แฟนๆจะได้เห็นแอนอะไรบ้างคะในปีนี้มี plan แบบให้แฟนๆได้รู้บ้างไหมว่าจะได้ติดตามอะไรแอนบ้าง
ก็มีหลายอย่างที่กำลังพูดคุยอยู่นะคะแล้วก็มีหลายอย่างที่กำลังจะทำแล้วก็เดี๋ยวค่อยเปิดก็ขอรอติดตามดูนะคะเพราะว่าปีนี้ปังแน่นอนค่ะ
มีอะไรที่แอนอยากทำเป็นพิเศษไหมคะปีนี้
แอนอยากพูดคุยกับเด็กที่โรงเรียนค่ะระดับมัธยมแล้วก็พูดเรื่อง Real Size Beauty แล้วก็แชร์ความคิดด้วยกันนะคะเพราะว่าแอนคิดว่ามันสำคัญสำหรับสิ่งที่เราก็ต้องพัฒนาในหัวเราแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยค่ะก็อยากจะพูดคุยกับเด็กที่โรงเรียนแล้วก็เริ่มมาแล้วด้วยค่ะใช่
เหมือนแอนให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้าใจกับเด็กในวัยเรียนตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เลยทำไมถึงต้องเป็นเฉพาะ
เพราะว่าการที่แบบเรากำลังจะเป็นวัยรุ่นใช่ไหมคะ ความคิดของเรากำลังจะเริ่มพัฒนาเป็นความคิดของเราเอง แล้วมันเป็นช่วงนี้ที่เขายังมีความ influence โดยเฉพาะในโลกโซเชียลอยู่ แอนก็คิดว่ามันเป็นจุดที่สำคัญ เป็นวัยที่สำคัญมากๆ เรื่องทำความเข้าใจกับหลายๆคน
นอกจากแอนจะฮอตแล้วน้องชายก็ฮอตด้วย น้องชายรู้กระแสนี้แล้วเป็นไงบ้าง
พี่สาวดุนะคะ
มีหลายคนที่ไปสมัครแล้วเป็นน้องขอเป็นน้องสะใภ้ได้ไหม
ห่วงน้องค่ะ เพราะว่าอยากให้น้องเรียนจบ ไม่อยากให้น้องมายุ่งมากเกินไปตอนนี้ใช่ค่ะ ให้น้องเขา prioritize ทุกอย่างให้มันจบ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 แล้วค่อยมาพูดคุยกันเรื่องวงการบันเทิงดีกว่าค่ะ ใช่ค่ะ
แต่น้องก็รู้ถึงกระแสนี้ใช่ไหมคะว่าแฟนๆก็แอบแบบ วีดว้าน้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ น้องก็เลยเริ่มลงรูปให้เยอะๆให้ทุกคนนะคะ น้องเห็นค่ะ
แล้วตัวเขาเองสนใจไหมเรื่องวงการบันเทิง
สนใจค่ะ คือน้องก็เป็นลูกแม่มี่อีกคนนึงไปแล้วนะคะ
อืม
ลูกคนใหม่ก็โดน
แต่
ทิ้งปะคะไม่ใช่ค่ะ <laughs> ก็เริ่มนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าโฟกัสน้องก็ยังเป็นเรื่องเรียนอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ